ครับ สวัสดีครับ กลับ ไปทำงานอีกครั้งนะครับเดี๋ยวพบ บริเวณที่ ก่อสร้างอีกครั้งนะครับผมขออนุญาต เดี๋ยวกลับนะครับผมปิดประตูก่อนครับ ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ช่วงบ่ายเราต้องเดินทางไปทำงานอีกครั้งนะครับ ไปตามถนนชีวิตประจำวันนะครับ และ ผ่านชม การก่อสร้างนะครับสะพานลอย หมายเลข1020นะครับ เพื่อข้าม สะพานรถไฟนะครับรถไฟทางคู่ หมายเลขเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ เป็นสุดท้ายนะครับเป็น สุดท้ายของ สะพาน ของรถไฟนะครับสะพานสุดท้ายนะครับ เลยไปประมาณ300 เมตรนะครับก็คือ สถานี รถไฟเชียงของนะครับ ครับผม ขออนุญาตกลับกล้องนะครับไปชมด้านหน้านะครับ ครับเราอยู่ในบริเวณเขตอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ เขตตำบลเปียงนะครับ หมายเลข ทางหลวงหมายเลข1020นะครับ อยู่ในช่วง สัญจรมากมายนะครับจุดนี้นะครับ เป็นจุด ตัวเมืองเช่นกันนะครับ ครับเป็น ชีวิตประจำวันการเดินทางนะครับ วันละ ไปกับ ไป2รอบนะครับ และกลับไปทำงานก็2รอบเช่นกันนะครับไปกลับ นะครับ เช้า และกลับไป พัก สถานที่เดียวนะกันนะครับ ช่วงบ่าย และ ช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายขอกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับครั้งที่2นะครับ และตอนเย็นก็ขอกลับ ไปที่พักผ่อนนะครับ ครั้งที่4นะครับก็ทุกวันนะครับ เรียกว่าชีวิตประจำวันนะครับ ตามเวลาทำงานนะครับ ครับ สถานการณ์ พยากรณ์อากาศนะครับมีก้อนเมฆ ครึ้มๆบางครั้งนะครับ จะมาหรือไม่มาก็อยู่ที่สถานการณ์ต่างๆนะครับ เราอยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงนี้จะเป็นลักษณะ การแปรปรวนนะครับแปรปรวนนะครับ ต้องติดตามสถานการณ์พยากรณ์อากาศต่างๆนะครับ ครับชม สะพานลอยนะครับเริ่มนะครับบริเวณนี้นะครับ หน้าของหมวดการทางเชียงของนะครับ เป็นการ บริเวณก่อสร้างนะครับเริ่มแล้วนะครับ เป็นการ์ด การเตือนนะครับจะเป็นอย่างไรต้องติดตามนะครับ อยู่ในช่วงการก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างเข้ามาสิ้นสุด 2571 นะครับ ก็ต่อเนื่องนะครับบริเวณด้านซ้ายนะครับเป็นการก่อสร้างที่บ้านพักที่ว่างนะครับเราเริ่มการก่อสร้างอัดแน่นแล้วนะครับ กว้างขึ้น เพื่อจะมี เลนมากขึ้นนะครับ ตามแผนที่นะครับ ครับชมอุปกรณ์ ต่อหม้อ นะครับ ก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ ครับผมขออนุญาตนะครับผม เสร็จสิ้น วาง เพื่อเข้าไปทำงาน ชีวิตประจำวันนะครับ การเก็บจอดรถนะครับ ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับคุณ วิลิตนะครับ LITS44 นะครับ ฝนกำลังจะตกนะครับขอบคุณมากๆนะครับขณะนี้บริเวณนี้ไม่มีนะครับอยู่ที่สถานการณ์นะครับการฝนฟ้าคะนองนะครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับทักทายเข้ามานะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับเพื่อพัก เครื่องพักคนนะครับ จะพบกันใหม่อีกครั้งนะครับสวัสดีครับท่าน